สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ขวมบักหวยมาเก็บผักขะแยงกับเจ้ดำมาเบิ่งเขาหน้าหวานเธอ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ น้ำเริ่มสิแห้งหญ้าสิเริ่มเกิดนะนี่
อืม มันก็บ่มาจักที
ฝนน่ะมาสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
มาหักบ่แห้ง
โปรยโปรย
เอามือก่อนนะเกิดโอ้ทั้งบ้านปังหั่นนะเฮ้ย
อืม
เอาไปยังมันจังบ่มาบ้านเฮามันค่าหยัง
มันค่ามันกระเทยเถาบ่
จัก
น้ำก็ กระส่ำนี่แหละเฮ้ย
อันนี้นะมันอยู่ข้างหน้า
อืมคือใหญ่แทนเฮ้ย
มันอยู่ข้างหน้ามันถือคุย
ดึง
นี่ฉันมันก็พอใช่นะนี่
โอ้ย
นี่
น่ะ
สบายดีพี่น้องนี่
นางมาเลี้ยงงัวเจ๊ดำ
เลี้ยงง่วยเขาเอาเสือเขาคองเขาหน่อยให้มือนี่
โอ้ย บ่เห็นตี อีสามโตนะ
เอาไม่ยังว่า มันใช่ละเอามือว่านี่เฮ้ยมันก็กินให้ใหม่ไปเรื่อยๆเฮ้ย
อืม
มันก็กินให้ใหม่แล้วเอาเงินหน่อยมันก็กินแต่ใบอ่อนมันน่ะแล้วว่ะ
อืม
น่าให้อันโตกงห้างนะงัวจะได้ลงมากินซะ
จาก
เองขัวมือมือนะ งัวลงมากินเขา
มันงัวหรือมันควายเคยดำ
งัว
สิเข้านะ
ก็แต่มันบ่เลยหัวตะกะกูเด้วะนี่
อืม กูอยากมันมามือดำหน้าเขาอีก
เออมือดำหน้าอีบวงนั่นแหล้ว
เออ มันก็บ่เลยแล้วของมันดำหน้ากั้นมันไว้หรือมันขี้คร้านขวม
อุ้ยสิไปแกล้งหน่อไม้ยัง
โอ้ย เสี่ยวพี่นางโตแบบ อ่าข้อยอยากกินแกงหน่อไม้
เสียพี่นางมาติเดียวนี่นะ
อืม
คนพันในดำติ
เพื่อสิว่าวันวันพฤหัส
เออ จะไม่ได้ดอกผู้ขาดใส่กับพ่อไงหงอย
อืม พูดนะเฮ้ย
อืม
เบี้ยงามอยู่แล้วสำนีแหละเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยใส่มันพอใส่เลย บ่ได้ยินอันหัวหน้าว่าอีเมซอนจ้างวันสามร้อย
อืมอะไรงี้ได้ยิน แล้วว่าประสดนั่นแหละ <laughs> บ่จักนำลาว มันเขาบ่มาเนาะ
อีแม่ไปให้กะเก้กันแต่แม่ อีพ่อบ่ได้ไปดำนานะอีแม่บ่เนาะ
อ้าว โทรไปหาผัวผัวก็จักเป็นหยังเหรอวะ
อืม
จะมานั่งหายในห้องน้ำเหรอวะ <laughs> โอ้ยแม่ข่อย แม่นคัก
ตาสงสารอีแม่
อืม งามอีหลีเนาะ หน้าขาวโสดบ่คะนายาวๆน่ะเฮ้ย
เออ
สุดเล่งบ่นั่นนี่
นางเฮ็ดคือเหล่งที่แนวไหนวะหางนางเฮ็ดหน้าให้ใหญ่วะ
อืม
ว่านางป่า
มันก็เฮ็ดหน้าหว่านบ่
อันตู้ตู้หน้าให้ใหญ่น่ะนางหวานเอา
อืมๆๆๆ
นางหาก็ไปหวานก้าเฮ้ย
หว่านใช่น่ะ
อันเด้หมองหัวออกนะ
<laughs> มันสิไปดำตอนไหนเนาะ
พู้นแหละ
หมู่
หมู่
หมู่แล้วเบิด
แล้วพู้นแหละ
เอื้อยน้องแล้วเบิดพู้นแหละ
อืมพี่น้องแล้วเบิดพู้นแหละ พอดีแหละ
ผู้ดีงาม วิดหญ้า
อืม
แม่ว่ากินข้าวหลายๆเด้อก่อนเอ้ยแม่บ่มีเงินซื้อนมไหม
อืม
พู้มันว่าบ่เบิดมันว่า
อืม
มันสิไปใส่นมลุงซื้อมาขาย
อืมเมื่อวะมื้อเช้านี่เฮ้ยพ่อน่ะลงมาก่อน
อืม
พ่อมาเข้าห้องน้ำพ่อเลยไปนอนในเปล
อืม
เพิ่นเลยลุกลงมาใครเป็นอะไรมากไหม
<laughs>
โอ้
โอ้ย เป็นอะไรมากไหม
อืม
ถามพ่อ
พอ เป็นอะไรมากไหม ว่านนี้มันวนมันเลยมันนอนมันก็บ่ได้นอน
อืม มันรู้ รู้ว่าเขาบ่สบาย
อืม แต่เก่ามันไปวนนั่นน่ะ
เบิดจักโมงซะสโลมเมื่อคืน
จักดิ อันหมอน่ะก็อันเสร็จหากันอยู่ตะเวนบ่
อืม
อันมาตั้งแต่สวรรค์กับลูกบัดเมื่อยขับรถว่าซะไปรถจักร
อืม อืม
มาแล้วมานอนลืมตื่นว่าซั่นโอ้ยหมอก็ได้ก็เจ้าก็เจ้าเบิ่งเจ้าก็ อันอย่าหายกว่าเด้อ
หมอนอนลืมตื่น
เออ
พานสั่นไปเฮ็ดพาสปอร์ตบ่จ๊ะ
เออพาลูกชายไปเห็นบัตรลูกชายจากกรุงเทพ
อืม
ลาว่าเห็นแล้วก็บอกว่ามันไปดอกบัตรออกแล้วก็ไปเชื่องว่า เออเขาอยากไปก็ไปเขาไปหาแม่
<coughs> อืม นี่น่ะเฮ้ยเนาะ ส่ำนี่แหละงาม
อืมเอาไปฟัง
อืม
ก็ผมก็ว่าได้
พอดีกินกับตำบักถั่วเนาะดำ
อืม
ส่ำนี้นะ
แต่ว่าเฮ้ยมันถั่วมันแป้งปอกช่องก็อึด
โอ้ย เอามามื้อนั้นก็ใส่แดกหาหน่วยนะ
คง
เขาก็ว่า เขาก็มาใส่กระปุ้นผู้ละหน่วยผู้ละหน่วยเบิดของเอง
คงแน่ว่าอันมันนั่งถ่วมเขาเห็นเนาะ
โอ้ย ไทยแล้วมันยังมีขาย
อืม
บ่มีก็ได้คนงานหกคนแล้วอะ เอาหกคนแค่นั้นแหละปีนี้
อืม
เพราะว่าเขามีอายุมีรวยก็แล้วเลยได้เฮ้ย
อืมอืม
เขาสาวันนะ
อืม
เอามาหลายก็เฮ็ดกับข้าวให้เขากินมื้อหนึ่งสามเทื่อ อุ้ย
โอ้ยสิไหวแล้วเฮ้ย
เมื่อยได้ อือ
เมื่อยได้เฮ้ยเฮ็ดกับข้าวน่ะ
อืม
เมื่อยกว่าดำนา
แม่นแล้วนะ ลุกก็ลุกเฮ็ดแนวหนึ่งแนวหนึ่งอยู่
อืม
เบิดจักสอบหว่านน่ะเฮ้ย ข้าวนะ
สามแสนบาท
อืม
พระเจ้าสามครึ่งทั้งลุมนะ ตอนมันสามารถนะ เขาจะเอาข้าวเจ้าน้ำแม่บักดำมาวาน
หว่าน อืม ชานมเอ้ย ชานม ท่านผู้ชมเอ้ยเฮาบ่มีฮอดกอหน่อไม้ กะเพราเบิดอยู่ไสกะ
แม่แม่ไปบ้านเองนะเฮ้ยฮะก็ออกช่องชาวบ้านมาเมื่อวานก็เห็นไปอันหนึ่ง
เอามาบ้านก็กิน
อืม ถ้ามันยาวก็ยังพอว่าอันนี้ฮะกระตา
มะขาม
เกินไป กินอะไรบ้างไปบ้างเนี่ยมันแบบนี้
ผักขะแยงน้อย
เพื่อแกล้งอีกชนะมันก็ใหญ่กว่านี้อีก
อืม หอมจังเลย
อีหว่าใจแต่ปกติเราก็มี
ผักขะแยงปากซอง ผักขะแยงนาแซงเขาน่ะ
ผักขะแยงน่าแซ่บผักขะแยงผูเลย
อืมเหม็น
ผักขะแยงใบยาวๆนะ
อืม
แซ่บสุดมาอีสานนะ เฮ้ยคือไปหาซื้อว่าแกงผักขะแยง ผักขะแยงผู
นี่พี่น้องเยอะแยะ
น้าไม่สามารถนะลาเอลีเฮยเองไปเลี้ยงงัวนะ
เราดำนะ
มาใช้หูดแต่ได้เราดำทั้งเทิงก่อน
วางสามศอบ คือคือคือเขาจะว่าโอ้แล้วเนาะ ลงทุนสามศอบเข่าก็ได้เอ้า ไล่เฉลี่ยกับการดำหน้ามันก็ตัวหว่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้องดูแลเขา เบิ่งน้ำเบิ่งในทอนหญ้าทอนยุกได้ บ่ได้สีดบ่นี่นะ เอาแล้วมันก็งามส่ำนี้แหล้วเนาะ แล้วนอนหลุมบ่ประมากนะ
จังว่า
ปีนี้เพิ่นได้ก็หว่านหลายพี่น้องเอ้ยอืมเนาะ พัฒนาการขึ้นเยอะ <coughs> ลาแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าพอแล้วเฮ้ยพอดีแกล้งเลยซ้ำนั่นกะ สบายดี